เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผมตามสัญญานะ พี่เข้มก็จะอัพคลิปทุกวันเลยในช่วงนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกมมาริโอกันต่อนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราจะไปลุยปราสาทของอิกกี้นะครับคือ Iggy Castle นะครับ ด่านปราสาทนี้เป็นปราสาทแรกนะครับ เหมือนด่านบอส คือเกมนี้มันจะมีบอสหลายๆ step นะครับคูป้ามันจะมีลูกอยู่หลายตัวนะครับ เราก็ต้องจัดการลูกไปเรื่อยๆตามปราสาทที่มันเฝ้าอยู่ เฮ้ย อันนี้คือตาข่ายนะเพื่อนๆ นี่เราสามารถเหยียบหัวเต่าได้นะ เราสามารถต่อยตาข่ายได้เพื่อนๆ มันจะดังพึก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 ได้ยินใช่ไหม เราสามารถปีนกระต่าย เอ้ยปีนกระต่าย <laughs> ปีนตาข่ายได้โดยการกดขึ้นนะเพื่อนๆเนี่ยกดขึ้นปุ่มขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยให้เราแบบปีนได้นะครับ เอ้า เต่า <laughs> ตายได้ไงอ่ะ ตายได้ไงเมื่อกี้เราเหยียบไหล่นายนะ นายรังแกเราอ่ะรู้ว่าเราเหยียบไหล่นายแล้วนายก็แบบ ฉกไอ้นั่นเรา โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยเรื่องตึงตังจริงเลยเราเนี่ย นี่เต่ามึง แค้นมากคราวนี้ นี่ต่อยให้ดูเพื่อนๆ เราสามารถต่อยเต่าที่อยู่แบบหลังตะข่ายได้เพื่อน ล่วงไปซะนี่มึงตีกูเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ดวู้ฮู้ มีเข้มได้เห็ดด้วย แล้วเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนอกจากกดเล่นๆใช่ไหม โอเคก็ไม่มีอะไรนะ นี่เราสามารถแบบ เปลี่ยนไปอยู่แนวหลังได้ด้วยนะ <laughs> โดยการกดตีนะครับ จอยพี่เข้มนี่มันเขียนว่าปุ่ม Y นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจอยดั้งเดิมเขาใช้ปุ่มอะไรนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกฝั่งได้นะครับ คือมาริโอภาคนี้เขาปีนตะข่ายได้นะเขามา หรู นี่มีเหรียญนะเฮ้ย โอ้โห กับดักนี่เราอะไม่ได้แล้วแบบนี้ อย่านะ เฮ้ย เอาเหรียญเหรียญเหรียญเอาไม่ใช่เหรียญนี่ดอกไม้ไฟ เฮ้ย หุ้ย รอด รอดว่ะเพื่อนๆรอด แน่ อย่ามา อย่ามา เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยอย่านะ อย่านะ ลงไป ลงไป เฮ้ย โอ้เราต้องแบบ เราต้องเหยียบให้มันไปฝั่งนู้น โอ้ยอันนี้หยุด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 ยิงหยุดยิงหยุดยิง คือจริงๆเราสามารถเหยียบหัวมันก็ได้หรือว่าพ่นดอกไม้ไฟก็ได้นะมันจะขยับไปซ้ายไปขวา สำหรับพี่เข้มตอนเป็นเด็กอะ เล่นยากเพราะเดี๋ยวมันก็ไม่ซ้ายไม่ขวาอย่างเงี้ยมันก็จับจังหวะไม่ถูกแต่ตอนนี้พี่เข้มรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะครับ ทั้งนั้นที่ความเป็นจริงแล้วจอยเราเล่นลำบากนะครับเมื่อก่อนเหมือนจอยมันถนัดมือกว่านี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เราไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกิน20ปีแล้วเนี่ยผมบอกอายุมา Mario has defeated คือมาริโอเนี่ยล้ม อิกกี้นะเป็นลูกของคุปปะนะเป็นสังกัดเนี่ยเป็นปราสาทที่1แล้วก็ช่วยโยชิเพื่อนโยชิเนี่ยได้นะครับคนที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยตอนนี้เขาได้อยู่ด้วยกันแล้วที่โดนัทแลนด์ โดนัทแลนด์นะครับ พูดชื่อนี้น่ากินเชียว พี่เข้มนี่ชอบกินโดนัทนะ อย่างอื่นก็ชอบ <laughs> โอเคเพื่อนๆเราช่วยโยชิได้แล้วนะครับตอนนี้เราได้ผ่าน ด่าน1มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมไป ด่านต่อๆไปนะครับ พี่เข้มก็จะเล่นมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยทุก part เลยแล้วก็พยายามจะหามุมลับของเกมให้ได้มากที่สุดแต่ไม่รู้จะหาเจอไหมนะ <laughs> ยังไงก็ฝากผลงานพี่เข้มด้วยติดตามกันนะครับช anel ของเรานะครับ เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีด้วยครับ สนุกมากเกมนี้